สวัสดีพี่น้องสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบุดสุขุนสุข,ขุนบุดสมองสุบอ,บอนเนอะพบเพาอก,กันที่กาอยู่ที่ชอบเบาไซเมนี่นเบาไซส,สีพามากพาโอพี่น้องเลยสีพากันเ็ดนำขับปุ้นสีพากระเ็ดน้ำยาขนมจีนเหมือนแม่วาไซทีเอาสงหวัดเนาะและเหมือนสีพากันเ็นนนด าโลอันนี้ไปเดี๋ยวเชาไปบุ๊เดเิดพากเลยเอาดิเอาไปเมน จะเอาจะเอาอันเช่นนะไรก็ุ่นสิเหตุอันเอาอย่างนห้นะเอาปลาเอาไก่ไก่ไห้สองหรือสามสามหมดอื่นแค่องอะอันที่ตัวชาเรี่อาโบราณื่อชีวิตตัวชาวคนบ้านบเข้าเข็มก็ได้ด้ กทีปส้มรอนคั่งไปแล้วเดีนาล้างากลอร้อนเล็กๆน่อยๆเลยครับอามันบิดเนยโหนดมันนะแม่บอกใส่เราไปบดไปกับผ้าผมด้วยเดี๋ยวไปก็เหมไปบดไปกับเท้าใส่ยิ่งไม่มาเท้าตาบดผงผ้าเราจะบดแยกผงเนาะมาแล้วก็ขั่งเลย ใกลได้ี่สองเวลานนะปนออยมงีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง กำลังทเทหนำกระปุลกำลังผักนนอ่ะเทนำกระปุเนาะนเครือเกลือกำลังกระปุลนงวดมะเอือนงวดมะเอือนเขกระปุนจากโลกเ็หาสิาาลหลบห้าสิบโลเทหนำไก่ลอเหนำยังนำไก่บารไส้ที่ตำม,มันตำกระเทียมกับวผักบัวก่อนมัน มันลายผลของเทียมเบอะ้ลายผลจะคือเาอาในบมาในบดจะืันอยู่หน้านะคือเวยคือเวนเกในัปั่นมันเป็นเป็นยังเทพอ่บัวอามันเก่ามสุก่อนจะตายปะาลมันตาย เดมพเอามาแล้วมันตายหตัวนึ่งมันายแม่ว่าใครอันไอ้ยังกไอไอ้ไอ้พ่อจะทางขายบ่อแนะนำได้ชูป่อแนะนำาเอาบุ้มกุ้มมานึ่เขาอะไ่เขาบอก่นะนอยูอยากใน่นำลายใ่พ่อแต่มันขุดขุนเนาะเวลาเ้าน้ำเาอยากแนะนำได้ชูโฮมชัดไทขนกลุ่มเลยขนกลุ่มแล้วมัน แล้วคนกลุ่มเด็ใส่ได้ั่ได้บัดเวลาเอาเอามาเสียภัมันกับมูลเกคอยดิวดิวมูลคนํำการนะมูลเกคคอยมูลโปแห้งน้ำโปรเลยเ่าว่าเป็นใครเอามา้ทงได้น่ะคู่ไร้บอลเลยใส่หนักจิ้มใส่เนี้ยใส่บทในขายถัดหนึ่ใส่หนักมา่ินมาบอกเขาบอกม่ม่บยไ้ใหนัมึงแต่บทบอกั่ะมึงใส่หนักเอาเลยใ้สั่งพวดใส่หนัก นั đi, ậy, vậy, của ่นจะตำนี่แหละนี่เคเ็นอะไตองเปล่าบรตองก็่ขวดขวดน้ำกระปุบริน้ำน้ำกระปุกโอ้น้ำน้ำกระปุกน้ำน้ำกระปุกเฮ้ยขกใหญ่เลยกะเทยแม่ยังไปซื้อเพิ่มดิคุแล้วก็แม่ก็ไปซื้อกะทิเพิ่มเนาะเพิ่ม มะพร้าวซิบหน่วยได้นะมะพร้าวซิบหน่วยด้ตัวอันตัวเบาไซอะผ่านกระเทียมมาเพิ่มกระลำกระซื้อมาเพิ่มแม่ยังลงตลาดที่ตอนนี้ฮะกระทีกระเพิ่มหาก็เลือดนะซื้อมาแล้วเลือดเอาเลือดใส่อีกอันนี้พวกเขาพากันตม้นะตมไก่เนาะต้มไก่เช็จน้ำข้าวปุ่น ไก่จักโตไก่ซีโตบอกเลยหน่อยไก่ซีโตบักไงไก่ผูบักไงอยู่ไหไก่ผูบักไงเลยของเฮาผักเป็นตอนสีจีกแล้วก็ไปผักผักไปที่ไปตำเ็จต,ตำข้าวปุ้นเนาะแล้วก็มีเลือดเพราะเขาใช้น้ำข้าวปุ้นเทียมกับผักบัวก็ผักกันตำแล้วแล้ว ตัวที่บ่าไส้ตมนะ้มน่นแหละพี่น้องที่เอื้อยบ่าไส้กัดขัดแล้วแล้วเคียมเผ็ดน,น้ำหนาขกระปุ้นเนาะเคียมมาเห็นน้ำหนาขกระปุ้นไก่กระต้มของกระซุกพี่น้องเอ้ยไก่ผูใตโตโต๋ใหญ่สี่โตโตบ้ากใหญ่ใหญ่ต้มไปเปื่อยแล้วกะเอาสีมันมาผักเนาะเอาสีมันผักเอาไปต่ำเบื้องไสใหฉบเบื้องหมอก่อนหมอย่างไรสำใจหมอใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย หมอนำข้าวปุ้นโฟดเลยล่องร่องร่องร่งเลยนในปลาใส่ก็แกะเสือในห่อน่นวาเนื้อข้าวปุ้นกับผีผากันเอาผักสลัดกับผักกะลัเลยปลาใส่กับผักอยู่นั่นแหละจะมาบลาใสจะไปผักซอยผักผัก ผักไรเสร็จแล้วได้ตอบไหมนี่ผักแล้วก็ตำ,ตำเอาขัวนำข้าวปุ้นชิวกัวตอนใดตอนเลิกผมบอกหรือเปล่าจัดหน่อยเห็ดนี่แล้วเลยเหลือคว้าหลดสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น <c oughs> เนาะมือนี่พวกเขาพากันกาเกียมมาเห็นนำข้าวปุ้นเนาะกาเกียมนำข้าวปุ้นกำลังพากันเ,นเห็นนำข้าวปุ้น นังกระปุ้นกะเอาอ่ะเอาไก่ใช่ไหมเนาะัข้รวปุ้นไก่เนาะไก่เอาไก่เห็ดไก่ปูโอ๊กโตบักใหญ่ๆนี่นังกระปุ้นกระปุ้นมืเอื่นนี่ประมาณหาสิบโลประมาณสื่อเนาะสิบโลสั่งเขาเลยสิบโลไปตอนเสาร์หรือตอนเพียงตอนเช้าตอนเพียงคือไม่ได้ซ้อมขัตอนเช้าจำฮันกับ มีผู้ผู้ใจบุญเนาะเพื่อนผู้ผู้ใจบุญเพื่อน่ะบอกให้เขาพอเบาไส่เห็ดพี่น้องให้เห็ดอ่น้ำข้าวปุ้นเห็ดข้าวปุ้นเนาะยังยงซะเห็ดข้าวปุ้นโบแมนเห็ดข้าวปุ้นข้้าวปุนเขาไปซื้อเออเห็ดน้ำข้าวปุ้นแล้ไปซื้อน้ำข้าวปุ้นเออโบแมนเขาเขาซื้อเขาซื้อน้ำข้าวอันเอาเห็ดน้ำข้าวปุ้นแหละข้าวปุ้นนั่นสั่งให้เขาบีบเหรอห้าสิบโลบ่ไซ่โบแมนเดืเดียเขาโทษก่อภัยน้ำลายเดือบ่บาไซ่ บอกให้กันแม่บใส่งงเอาไปสื้อนำกระปุ่นเอาพักกระเทีนำกระปุ่นแล้วมือเอาไปซื้อกระปุ้นห้า,งงงา,าสิบโลเด้งงงอร่อ้งงกัะงงกระปุนห้า,าสิบโลแม่มี่นนไว้มีอ่าผูเจบุญเนาะตัวบาไซเห็ดผูดเจบุญกะสาวบอไซอะไรพั่นอ้องเอ้เป็นบอกใหเห็ดตึ้นเขียว คือมือเฮาดิมือแม่นถึงมือเฮาเลยถึงจุนวิไลจุนหนนวิไลประก็ลงวัดจุสองบวานี่จุหนึ่งมือมืออื่นพวกเฮาเนาะมืออื่นเป็นผัวเฮาอันนี้ก็ปกติก็ลงธรรมดาแล้วเอาเนี่ยอยู่ในกินลงธรรมดาเนี่ยแต่ว่าภาษาบเบาไส้คนส่งเงินมาเหตุนาบกระปุ่นเพื่อจะเพื่อจะทำบุญเนาะเพื่อจะเห็ดบุญทำบุญทำบุญร่วมกันก็ ขอมอขอใจขอละลายๆเด้อเออขอให้บุญขำนำสู้เด้อสู้ดีิ้มแห้งเป็นโฮมโปรขอหายเอ้ยขอหน่อรูรลานเด้อคอยได้บุญได้กุศลหลายๆบุญกุศลหลายๆคอยรับลำล่ำลอยๆก่บเก่าก่เาสุขภาพแข็งแข็งลำลอยกับเก่าเป็นมหาเศรษฐีแม่แล้วก็ตอนนี้ก็เห็ดบมทันแล้ว เแกบอกใส่กันยังผักสีนไก่อยู่น้ำหนาข้าวปุ่นกับแป้มาณมือได้ใส่เนี่ยมือเศร้าบอกมือเศร้าบัสสาวะหลงใส่มือเ่าก็เเ็ดไว้ซื้อปรุงไว้ขันไปใส่ก่อนจะมันบูดการหัวปอใส่กับห่อโบก่งไม่ได้การห่อกกัญชาค่ะห่อกผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขอภัยน้ำลายเด้อผมไม่พี่น้องปวดสุกุสุคนพี่น้องมอดเวลานี้ก็สิ่งที่ผ่านบรรยากาศ ไปซ้ำนี่เด้อก็ขอบใจลลายพฤติกรรมมาเบิงม,มาชมผ่ากกดไหลกดแแร์กดติดตามสองบาซไซเพื่อเป็นกำลังใจให้บาซไซเด้อพอกันไหมในคลิปหน้าก็กลับมาบานสบายดี